สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ เพื่อไทยลุยตั้งกมธ.สอบการใช้กฎหมายล้นเกินของรัฐ ทวงสิทธิผู้ต้องขังคดีการเมือง เพื่อไทยรับข้อเสนอกลุ่มพลเมืองเพื่อผู้ต้องขังทางการเมือง พร้อมชง3ข้อเข้าสภา ลุยตั้งกมธ.วิสามัญสอบการใช้กฎหมายล้นเกินของรัฐ หวังนิติบัญญัติถ่วงดุลอำนาจ ที่พรรคเพื่อไทย กลุ่มพลเมืองเพื่อผู้ต้องขังทางการเมือง นำโดยนายรัศม์ ชาลีจันทร์ อดีตข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ นายสุนัย ผาสุก ที่ปรึกษาองค์กรสิทธิมนุษยชนนานาชาติ หรือ Human Rights Watch นักวิชาการ นักกิจกรรมทางการเมือง นายนิธินันท์ ยอแสงรัตน์ สื่อมวลชนอาวุโส ฟ้า นายพรหมศร วีระธรรมจารี แกนนำมวลชนราษฎร ผู้ถูกกล่าวหาว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 รวมถึงนายธนัตถ์ ธนากิจอำนวย หรือไฮโซลูกนัท เข้ายื่นหนังสือถึงนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย โดยมีนายประเสริฐ จันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ดร.อรุณี กาสยานนท์ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี ผู้อำนวยการพรรคเพื่อไทย และดร.ธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ โฆษกพรรคเพื่อไทย ร่วมรับมอบหนังสือและแถลงต่อสื่อมวลชน ถึงจุดยืนพรรคในการดำเนินการเรื่องดังกล่าวทั้งนี้ทางกลุ่มออกแถลงการณ์ขอให้พรรคการเมืองผลักดันขอให้ผู้ต้องขังทางการเมืองได้รับสิทธิประกันตัวเนื่องจากปัจจุบันมีผู้ต้องขังทางการเมืองที่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาทนายความศิลปินนักการเมืองพยาบาลแม่ค้าและราษฎรถูกดำเนินคดีและจับกุมคุมขังจากการใช้กฎหมายอาญามาตรา 112 และกฎหมายอาญามาตรา 116 รวมถึงพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยขณะนี้มีคดีความกว่า 159 คดีที่ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 โดยผู้ต้องขังทั้งหมดยังไม่ได้รับการไต่สวนแต่ก็กลับถูกคุมขังก่อนพิจารณาคดีโดยไม่ได้รับสิทธิประกันตัว พรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนประชาชนต้องเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนจึงเรียกร้องให้พรรคการเมืองผลักดันให้เกิดความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมผู้ต้องขังทางการเมืองทุกคนต้องได้รับสิทธิการประกันตัวตามสิทธิขั้นพื้นฐานและได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายซึ่งข้อเรียกร้องทั้งหมดนี้เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมศาลตุลาการยังคงความสง่างามไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างไรก็ตามประชาชนจะจับตาเฝ้าดูผลการเรียกร้องครั้งนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งหน้า ด้านสุนัยได้กล่าวถึงการปฏิบัติตามพันธกรณีด้านสิทธิการเมืองและสิทธิพลเมืองที่รัฐบาลไทยต้องไปชี้แจงต่อคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ว่าปัจจุบันประเทศไทยมีนักโทษทางการเมืองหรือนักโทษทางความคิดจำนวนสูงที่สุดนับตั้งแต่เหตุการณ์เดือนตุลาเป็นต้นมาโดยจำนวนของคดีทางการเมืองก็ยังคงพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นจึงเป็นที่น่าผิดหวังเมื่อแถลงการของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับจุดยืนของประเทศไทยที่จะไปชี้แจงในเวทีสหประชาชาตินั้นไม่ได้ระบุถึงเรื่องนักโทษทางการเมืองหรือกฎหมายปิดปากแต่อย่างใดจึงเป็นที่ชัดเจนว่าหากไม่มีการผลักดันผ่านกลไกรัฐสภาการจับกุมคุมขังผู้เห็นต่างก็จะดำเนินการต่อไป นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าขอขอบคุณอย่างยิ่งที่ทางกลุ่มได้ให้โอกาสพรรคเพื่อไทยเราพร้อมรับข้อเสนอของกลุ่มไปหาแนวทางแก้ไขปัญหาโดยนำเข้าสู่การแก้ไขตามระบอบประชาธิปไตยสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชนทุกคนตนในฐานะหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคที่มารับเรื่องในวันนี้ถือว่าเราได้รับโอกาสตามเจตนารมณ์ที่เราได้ประกาศเอาไว้ที่ผ่านมามีคนบอกว่าเราพูดเพื่อสร้างวาทกรรมเท่านั้นแต่วันนี้ปรากฏชัดว่าทุกท่านได้ให้โอกาสพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการ3ข้อคือ 1. พรรคเพื่อไทยจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งโดยใช้ชื่อเหมือนกลุ่มของพวกท่านคือคณะทำงานเพื่อผู้ต้องขังทางการเมืองซึ่งมีนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์เป็นประธานทำงานคู่ขนานไปกับกลุ่มพวกท่าน 2. ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้เราจะเสนอญัตติเพื่อตั้งคณะกรรมาธิการกมธ.วิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกระบวนการบังคับใช้กฎหมายที่ล้นเกินและขัดหลักนิติธรรมต่อผู้ต้องขังทางการเมืองโดยจะมีการดึงเอาตัวแทนของภาคประชาชนเข้ามาเป็นกมธ.ด้วยในสัดส่วน20%ของโควต้าที่พรรคเพื่อไทยได้รับซึ่งผลที่ได้รับจากการศึกษาจะเป็นหลักประกันโดยรวมเพื่อนำไปทำงานขับเคลื่อนระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารและ 3. สภาต้องมีข้อสรุปที่เกี่ยวข้องกับพันธสัญญากับนานาประเทศเพื่อให้เป็นไปตามหลักสากล จากนั้นนางสาวธีรรัตน์แถลงภายหลังรับเรื่องว่าเราเข้าใจเจตนารมณ์ของผู้ยื่นในฐานะสสต้องรับฟังข้อเสนอรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและรับรู้ถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดทราบว่าขณะนี้มีผู้ถูกคุมขังเพราะเห็นต่างจากรัฐไม่ต่ำกว่า15คนโดนคดีไม่ต่ำกว่า500คดีบางคนโดนหลายคดีซึ่งเราไม่นิ่งนอนใจ เราจะนำข้อร้องเรียนดังกล่าวไปดำเนินการต่ออย่างไรก็ตามเป็นที่น่ากังวลใจว่ารัฐบาลไม่หยิบยกกรณีสิทธิการประกันตัวของผู้ต้องขังทางการเมืองดังนั้นขอย้ำเตือนรัฐบาลว่าเสียงของประชาชนมีคุณค่ามีความสำคัญรัฐบาลจะมองข้ามไม่ได้ด้านนายประเสริฐกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากกลุ่มพลเมืองเราในฐานะพรรคการเมืองที่มีสสมากที่สุดในสภาโดยหลักๆของข้อเรียกร้องคือการได้รับสิทธิประกันตัวของผู้ต้องขังทางการเมืองและผลักดันแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งพันธกรณีปฏิญญาและอนุสัญญาต่างๆในเวทีสภาเพื่อให้การใช้กฎหมายสอดคล้องหลักนิติรัฐนิติธรรมทั้งนี้พรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องให้สภาตั้งกมธ.วิสามัญเพื่อศึกษาเรื่องดังกล่าวเพราะที่ผ่านมาประชาชนรู้สึกว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรมเกิดข้อกังขาและในหลายๆกรณีเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเสียเองจึงอยากให้สสทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านร่วมกันแก้ไขนายประเสริฐกล่าวต่อว่าส่วนการปฏิรูปกฎหมายตำรวจขณะนี้กำลังพิจารณาอยู่ในชั้นกรรมาธิการยังไม่แล้วเสร็จโดยพิจารณาตั้งแต่ต้นปี 64 จึงอยากให้รัฐบาลและกรรมาธิการเร่งพิจารณาให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพราะที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลไม่จริงใจและเหตุการณ์ล่วงเลยมายาวนานแต่กฎหมายกลับยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จดังนั้นอยากให้ผู้เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยด่วน ต่อจากนั้นทางกลุ่มพลเมืองได้เดินทางไปยื่นหนังสือต่อนายชัยธวัช ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลและกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเพื่อให้พรรคก้าวไกลเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันเรียกร้องให้ผู้ต้องขังทางการเมืองได้รับสิทธิประกันตัว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV และข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ